สวัสดีจ้า มาดนี้พี่ๆจ๋า ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนห่อนะจ๊ะเนาะ เอาแผ่นเกี๊ยวขึ้นมาแล้วมาตัดมุมสี่มุมเลยจ้ะเนาะ ถามว่าตัดเฮ็ดหยัง ตัดเพื่อความสวยงามจ้ะ เวลาห่อออกมามันจะคล้ายๆกับถุงเงินถุงทองนะจ๊ะเนาะ จริงๆบ่ตัดก็ได้จ้ะ แต่ก็ถ้าพี่สาวเพิ่นมักตัดเพิ่นมักความสวยงาม แต่ก่อนที่เราจะห่อเราก็เพิ่นก็เอามานวดหมูอีกรอบหนึ่งเนาะ ที่หมูที่หมักไว้เมื่อคืนนี้เนาะ ช่วงที่เราเตรียมห่อนี่เราก็เอาอันหม้อซึ้งตั้งน้ำค้างไว้แล้วเราก็มาห่อ พอห่อเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ซึ้ง ถ้ามันล็อตแรกที่ใส่ซึ้งมันก็สิพอดีกับน้ำมันเดือดเนาะจ้ะเนาะ เราก็มาเอาใส่ซึ้งขึ้นห่อขึ้นไปเลย แต่ว่าในช่วงที่เราห่อเราเตรียมตัวอยู่นี่ เราก็ประมาณเอ่อเตรียมฟ็อกซี่หรือสเปรย์ขวดที่ฉีดน้ำไว้เพราะหยัง เพราะว่าเพื่อที่จะบ่ให้แบบว่าเวลาเรานึ่งไปแล้ว เอ่อจะบ่ให้เอ่อแผ่นเกี๊ยวมันแห้งเนาะจ้ะ ก็ฉีดพรมน้ำไปก็จนว่าหมูสุก อันนี้สุกพู้นล่ะ มันก็ได้สักพักหนึ่ง มันก็กะนาทีบ่ได้กะเอา เราคอยเบิ่งเอาเนาะจ้ะเนาะ เราพอนั้นน่ะน้ำจิ้มเราก็เฮ็ด อันเรื่องเฮ็ดน้ำจิ้มเราก็ไปซื้อน้ำน้ำจิ้มชีโชก็ไปซื้อ แต่ว่าน้ำจิ้มนี่เพิ่นเฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะเนาะ หน้าตามันก็สิออกมาแบบนี้ พอสุกแล้วเราก็ พอเวลานั้นสุกแล้วเราก็คีบออกมาใส่หม้อ ใส่อั่นใส่จานเตรียมกินได้เลยจ้ะ นี่ล่ะเป็นวิธีง่ายๆแบบบ้านๆทำกินก็ได้ทำขายก็ดีสำหรับพี่ๆผู้ใดที่มักคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวไทยแหน่เด้อจ้ะเด้อ อันคลิปนี้สาวไทยเฮ็ดบ่หลายอันรวบรัดกระทัดอันนี้ถ้ามักอย่าลืมตอนที่ตักออกมาสุกแล้ว เตรียมหอมกระเทียมเอ่อเตรียมกระเทียมไว้แล้วก็น้ำมันเพื่อที่มันจะบ่ติดกันเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่ๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ